สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆและอาจารย์ทุกท่านครับ และท่านที่ชื่นชอบและศรัทธา หลวงปู่หมุน ฐิตสาโร วันนี้จะพามาชม พระปิดตา เงินไหลมา หรือพระปิดตาณพยามีนะครับผม รุ่นนี้ จัดสร้างปี 2542 นะครับผม พิธี พระกิ่งหิรัญราชนะครับผม ที่อาจารย์ตัวได้รวบรวม มวลสาร 350 คณาจารย์นะครับ และก็ ว่ากันว่ามีผงเก่าหลวงพ่อกวยมากเลยครับ รุ่นนี้ครับ ที่หลวง อาจารย์ตัวได้นำติดตัวมานะครับผม มาจะสร้างพระปิดตารุ่นนี้นะครับ ก็เลยทำให้รุ่นนี้มี เนื้อมวลสารเสน่ห์เมตตามหานิยมมากเลยครับ เป็นโชคลาภ มหานิยมแรงมากนะครับ รุ่นนี้ครับผม เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะผสมมวลสาร 350 คณาจารย์นะครับผม หลวงปู่หมุนปลุกเสกให้อย่างเข้มขลังนะครับนะ จะสร้างในพิธี พระกิ่งหิรัญราช ปี 2542 แถทันนะครับผม อาจารย์ตัวก็เป็นศิษย์ องค์เดียวของหลวงปู่หมุนนะครับ ที่หลวงปู่หมุนได้ครอบครูให้นะครับผม นะครับ ความศักดิ์สิทธิ์ไม่ต้องพูดถึงนะครับนะฮะรุ่นนี้ครับ เสน่ห์เมตตาแรงมากนะครับ รุ่นนี้ครับ เพราะว่ามีผงเก่าหลวงพ่อกวยผสมเยอะมากเลยครับผม ครับ รุ่นนี้มีเกแล้วนะครับเพื่อนๆนะฮะ เช่าหาต้องระมัดระวังด้วยนะครับ รุ่นนี้มีเกแล้วนะครับ นะครับ รูปร่างแล้วก็ต้องกบชั้นลึกแบบนี้นะครับนะองค์พระต้องล่ำบึกนะครับ แล้วก็คมลึกแบบนี้นะครับผม คมลึกแบบนี้นะครับ นี่ครับเพื่อน ตรงแขนนะฮะเพื่อนๆดูที่แขนนะครับผม แขนข้างขวานะครับพอจะมีเส้นเสี้ยนเล็กๆนะฮะเส้นเสี้ยนเล็กๆนะฮะ ข้างขวานะครับก็จะมีข้างซ้ายก็มีนะครับ จะมีเส้นจาก ตำหนิ ในบล็อกนะครับนะฮะ ต้องแขน ด้านขวานะ ก็จะมีเส้นยาวลงมานะครับ ยาวลงมาถึงเกือบถึงข้อศอกเลยครับผม ก็ ตรงเข่าด้านขวาก็จะมีรอยเส้นๆขีดๆอยู่ฮะเป็นร่องๆอยู่ครับนะ เข่าด้านขวานะครับนะจะมีรอยเส้นขีดเล็กๆอยู่ฮะนะครับผม เข่าด้านขวาของพ่อนะครับตรงพระปิดตานะครับจะมีขีดเล็กๆอยู่นะครับนี่ครับ รุ่นนี้ดูไม่ยากนะเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นของแท้แล้วครับฮะ ก็จะดูแยกออกง่ายๆนะครับนะ มาดูด้านหลังนะครับเพื่อนๆด้านหลังก็จะมีเส้นเสี้ยน เยอะเหมือนกันนะครับเพื่อนเนี่ยกระแข้งใส่ไฟดูนะครับ ด้านหลังฮะจะเป็นเส้นสายฝนนะฮะตาม ด้านหลังนะด้านหลังองค์พระนะครับผม นะฮะก็จะมีเส้นเสี้ยนเยอะมากเลยครับผม เส้นเสี้ยนเยอะมากเลยนะ ใต้ฐานด้านล่างนะครับเพื่อนๆดูนะครับ รุ่นนี้ก็จะฝังตะกรุดนะครับ ตะกรุดเทพรันจวนนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็จะอุด เทียนชัยด้วยนะครับด้านในก็จะอุดเทียนชัยด้วยนะครับ ก็เพิ่มความขลังนะครับนะฮะเพิ่มโชคลาภเพิ่มเมตตามหาเสน่ห์ นะครับ นะ บางองค์ก็ไม่ได้ฝังตะกรุดนะเพื่อนๆในที่ผมเจอนะบางองค์ก็ไม่ได้ฝังนะครับแต่รุ่นนี้ ก็พิเศษฮะ ฝังตะกรุดเทพรัญจวนนะฮะอุดเทียนชัย นะครับ ก็ นิยมนะครับฝังตะกรุดนิยมนะครับผม ครับ ของแท้ๆก็ หาน้อยมากครับรุ่นนี้เข้าใจว่าสร้างไม่เยอะนะครับเพื่อนๆฮะ เข้าใจว่าสร้างไม่ค่อยเยอะนะฮะ สร้างจากมวลสารพิเศษ ที่หลวงพ่อกวย ที่หลวงปู่หมุน แล้วก็หลวงอาจารย์ตัวได้ รวบรวมมานะฮะผสม กับ ผงคณาจารย์350อาจารย์นะครับผม รุ่นนี้จึงเข้มขลัง โชคลาภมหาเสน่ห์ เมตตาแรงๆเลยครับรุ่นนี้ครับนะฮะ เพื่อนๆครับไปอ่านดูในประวัติได้นะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ องค์นี้เปิดแบ่งปันให้นะครับ ขออนุญาตสงวนสิทธิ์หลังไมค์ด้วยนะครับ เพื่อบางท่านได้ไปออกต่อได้นะครับ ครับสนใจก็ทักมาหลังไมค์ได้นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆอย่าลืมกดถูกใจกดติดตาม กด กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนเป็นคนแรกๆนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ